สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชันเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วง สายๆครับ 10 โมงกว่าๆครับพี่น้อง แดดครับ แดดแดดแดด แดดดีแดดดี แดดดีแดดดีครับ วันนี้พร้อมจวดครับ ฟ้าเปิดแล้วพี่น้อง แดดดีครับวันนี้ สุดยอด โอ้แดดแดด
กระจกรถนั่น ข่อยก็ว่ามันบ่แม่นรถคันนั้นนะแต่ว่าเห็นอยู่ว่าป้ายทะเบียนแม่นแท้ว่า
ผู้พันไม่อยู่หัวหมูไปเที่ยวหัวผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติ
อย่าถามเรื่องกินข้าวนั่น รอบที่สองแล้ว
เขาบ่ได้ออกมาง่ายเนี่ยผมเอารถออกมา
พี่น้องครับบรรยากาศครับ หน้างานสดๆหน้างานครับ <sighs> เขาจะไปปั่นผามัน ได้เด้เนาะ
ได้แหงอยู่ดอก แต่ว่าคันแดดแอมแซมมันสิเป็นตาซังตาซังในกันช่วงบ่ายมา ช่วงบ่ายมันสิมี ที่ฟ้าปั่นอยู่
เออ คิดว่ามันบ่มีกันแล้วตัว คิดมันยังหลาย
คิดจริง
มันแดดแล้วนี่มันแดดโอ้โหแต่ว่าแดดก็พอ
เจ้าพิจารณาอาหาร
ฮะ
พิจารณาอาหาร
โอ้ยายหวานเราปน
ได้ยินเออ
ปนแล้วก็
ได้ยินแต่ไม่เงี้ยพอดว่าหมู่เจ้าบ่ไปกินป่นที่แซ่บๆโอ้ยไปจังได๋
ป่นกับ ปนกับอันหยังก็ส้มผักแซ่บแซ่บ
เขาเจ้าเฮ็ดบ่ น่าสิเป็นอยู่นี่
ฮะ
เพิ่นมาเฮ็ดบ่บ่ล่ะบ่ฮู้คือกันบ่ทันยาวเพิ่นจังซี่แม่ครัวอยู่วงนี่ล่ะ
มาเดี๋ยวก็มา เอาเขาเฮ็ดแล้วแล้วเด้ล่ะ แต่กิ๊กมันออม สุดยอดเลย สุดยอดเลย
นี่แม่จุดธูปปุ๊บแดดออกขนลุกวาบวาบเลย
มันแดดก่อนนั่นอยู่แล้ว
อ้าวเขาก็ยกผลประโยชน์
แดดก่อนข่อยออกมาอีก
เอ้ยเราจุดนี่ไหมเราจุดมาหันนี่ไหม
วังหันจะไปเบิ่งเฟซข่อย
เด้
ครึ่งชั่วโมงแล้วข่อยโพสต์แดดแล้ว
โอ้แดดอยู่ทางไหนทางแดดอยู่พื้น
นี่ แดดอยู่โดม
แดดที่โดนมามันคนละมองนี่อยู่นี่คนละมองอันนี้แดดที่โดม
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆหน้างานครับ โอ้ยย่างก็ปวดเข่า บรรยากาศสดๆหน้างานเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ คืนนี้พร้อมครับ สถานที่ดีมากครับวันนี้ ขนาดฝนตกก็ยังสถานที่แบบแน่นขนาดนะครับ แน่นแบบ คืนนี้มาดูมาลัยเงินล้านนะครับ มื้อแลงมาเบิ่งมาลัยเงินล้าน งานสุดท้ายของฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ จนหลุยหมดเนาะแป้งก็ได้เนาะ200กว่างานไหม200กว่างานครับ
โอเคนะครับ
พี่นาบอก200
ตัวนั้นก็จะได้ หาไปหามาเสริมมันได้
ปีนี้ละ200กว่างาน
อ๋อ แต่ฟังแต่เสียงเลยเนี่ย
ฮะ
แต่ฟังแต่เสียงเลยเนี่ย
เครื่องเสียงบ่
แมน
สุดยอดแล้ว
เพราะว่าตามเต็มระบบนะทั้ง power ทั้งเสียงกลางเสียงแหลมแมนหมดเลย เจ้าไม้ก็สิมีข้อสั่งใช่ไหมบ่
พอยังสั่งมาเองเลยเด้
บอก แอปเดี๋ยวผมตกหลุมผมมอง
บรรยากาศสดๆหน้างานนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกระชายลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เจอกันแน่นอนครับคืนนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม พูดมาดามพูดมาดาม บอกมาดามพูด
10 คนขาด7
ฮะ
ขาด7ก็ผมหนูยังกับประมาณ
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ